อะไรคืออุปสรรคในชีวิตที่ขวางกั้นความสำเร็จของคุณ อุปสรรคในชีวิตที่ขวางกั้นความสำเร็จของคนเรา นั้นไม่ใช่การขาดโชคลาภ พรสวรรค์ หรือขาดทรัพยากร แต่เกิดจากสิ่งรบกวนที่อยู่รอบตัวเราต่างหาก คนส่วนใหญ่มัวแต่ไขว่คว้าสิ่งไร้สาระ จนไม่มีเวลาใส่ใจสิ่งสำคัญที่แท้จริงของชีวิต ปล่อยให้เสียงจากภายนอกมารบกวนและขัดขวาง นี่คือวิธีช่วยให้คุณขจัดสิ่งรบกวนเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของคุณ หนึ่ง จัดลำดับความสำคัญแบบเข้มข้น โดยให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่สอดคล้องกับการสร้างคุณค่าของชีวิต อย่าให้สิ่งรบกวนและงานที่ไม่สำคัญมาขโมยเวลาและพลังงานของคุณไป สอง จำไว้ว่าคุณต้องตาย ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญต่อชีวิต โดยปล่อยวางเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะเลือนหายไปตามกาลเวลา สาม กฎแห่งการควบคุม แยกแยะระหว่างสิ่งที่คุณควบคุมได้กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ ให้ทุ่มเทพลังงานไปกับสิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้น สี่ เลือกมุมที่จะมอง คุณคือผู้รับผิดชอบต่อความสุขของตนเอง สถานการณ์ภายนอกไม่ได้กำหนดความสุขของคุณ แต่เป็นมุมมองของคุณที่มีต่อสถานการณ์ต่างหาก จงเลือกมุมมองที่เป็นบวกและทำให้คุณมีความสุขเท่านั้น ห้า พลังแห่งการลงมือทำ ให้ความสำคัญกับการลงมือทำ อย่าจมปลักอยู่กับการคิดวิเคราะห์การวางแผนมากจนเกินไป เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และชื่นชมทุกความก้าวหน้าตลอดเส้นทาง หก ให้ความสำคัญกับการพัฒนานิสัยเชิงบวก นิสัยเป็นตัวกำหนดชีวิตของคุณ ให้พัฒนานิสัยเชิงบวกที่สอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายของชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ เจ็ด ปลูกฝังความกตัญญู ฝึกกตัญญูต่อทุกสิ่งในชีวิตไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด ความกตัญญูก่อให้เกิดความซาบซึ้งและพึงพอใจ เป็นหนทางนำไปสู่ความสุขและความเป็นอยู่ที่ดี